อ๋อสวัสดีนะครับอ่า เอฟ ซี ของ Fish Bakery BJ นะฮะ อันนี้นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ เป็นเค้กกล้วยหอมนะ ขนาดหนึ่งปอนด์ขอบอกเลยว่า ได้ยินได้ยินมาเลยว่าแบบรสชาติจัดจ้านมากนะฮะ เดี๋ยวขอกินตรงเศษนี้แล้วกัน อ่า เออนะฮะอื้อหือขอดมกลิ่นก่อน อืมกลิ่นมีความเป็นกล้วยอ่อนๆนะฮะ กลิ่นนี้ให้ เจ็ดจุดห้า แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเรามาลอง อืม อืม ความนุ่ม โอ้ ความนุ่มดีมากนะครับ แปดจุดห้า ไปเลย พอสัมผัสเข้าไปในปากนะครับ กลิ่นกล้วยหอมเนี่ยจะดีดออกมาเลยนะฮะ โอ้ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วย โอ้ รสชาติดีมากครับ confirm เลยครับว่าเด็ดจริงๆ กล้วยหอม เค้กกล้วยหอม อืม